เคยรู้สึกเหนื่อยไหมคะ กับการที่เราแบบพยายามอยากให้คนอื่นคิดเหมือนเรา รู้สึกอย่างที่เราอยากให้รู้สึก โดยเฉพาะกับคนใกล้ตัว หรือบางทีแค่คอมเมนต์ในโซเชียลมีเดียเนี่ยเอ่อมันกินพลังเราไปเยอะเหมือนกันนะคะ
อืม เป็นเรื่องที่เจอได้บ่อยมาก ๆ ครับ ความรู้สึกแบบนั้น วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกแนวคิดหนึ่งจากหนังสือ Let them ของคุณเมลโรบินส์ครับ ที่อาจจะช่วยเรื่องนี้ได้ด้วยสองคำง่าย ๆ นะครับ แต่ผมว่าทรงพลังมาก คือ let them หรือปล่อยเขา กับ let me หรือให้ฉัน
โห ฟังดูน่าสนใจจังค่ะ ปล่อยเขากับให้ฉัน เหมือนจะเป็นวิธีคิดที่ช่วยลดความเครียดได้ แล้วก็เหมือนดึงอำนาจกลับมาที่เราเอง งั้นเรามาลองคุยเรื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ว่ามันคืออะไร แล้วจะเอาไปใช้ในชีวิตจริงยังไงได้บ้าง
ได้เลยครับ เริ่มที่คำแรกก่อน let them หรือปล่อยเขา หลักการง่าย ๆ เลยนะครับ คือการยอมรับความจริงข้อหนึ่ง ที่เราอาจจะเอ่อลืมไปบ่อยๆ ก็คือ เราไม่สามารถควบคุมความคิด ความรู้สึก หรือการกระทำของคนอื่นได้เลยจริง ๆ การพยายามจะไปควบคุมเนี่ยมันเหมือนเหมือนเราวิ่งไล่จับเงาตัวเองอะครับ มันไม่มีทางทัน
อืม ฟังดูเหมือนจะเอ่อเข้าใจได้นะคะ แต่พอเอาเข้าจริงมันน่าจะยากเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องที่แบบมันกระทบใจเราแรงๆ อย่างเช่น คนในครอบครัวไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เราเลือก หรือเพื่อนสนิททำอะไรให้เราผิดหวังมากๆ การปล่อยเขาในที่นี้คือ คือให้เรายอมรับความรู้สึก หรือการตัดสินใจของเขาไปเลยเหรอคะ แม้ว่าเราจะไม่ชอบใจ มันคล้ายๆ กับคำว่าช่างมันหรือปล่อยวางที่เราคุ้นๆกันในบ้านเราไหมคะ
คล้ายครับ แต่ผมว่ามันมีอะไรลึกกว่านั้นนิดหน่อย คือปล่อยวางบางทีอาจจะหมายถึง การไม่เก็บมาคิด ไม่ใส่ใจ แต่ let them นี่คือการยอมรับอย่างแท้จริงเลยครับว่า นั่นคือสิทธิ์ของเขาที่จะคิด รู้สึก หรือทำแบบนั้น เราเราหยุดเปลืองพลังงานของเราไปกับการพยายามจะเปลี่ยนใจเขา หรือทำให้เขาพอใจ แล้วหันมาทำในส่วนที่เราทำได้แทน ซึ่งนั่นก็จะนำไปสู่คำที่สองครับคือ let me หรือให้ฉัน
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ พอเราปล่อยเขาได้แล้ว step ต่อไปก็คือให้ฉัน คือกลับมาโฟกัสที่สิ่งเดียวจริง ๆ ที่เราควบคุมได้ นั่นก็คือตัวเราเอง การกระทำของเรา การตอบสนองของเรา ทางเลือกของเราเอง
ถูกต้องครับ จุดนี้สำคัญมาก มันคือจุดเปลี่ยนเลย แทนที่เราจะไปจมอยู่กับความผิดหวังว่าทำไมเขาไม่เป็นอย่างนั้นทำไมเขาคิดอย่างนี้ เราเปลี่ยนคำถามในใจเราใหม่เป็น แล้วฉันล่ะ ฉันจะทำอะไรได้บ้าง ฉันจะดูแลความรู้สึกตัวเองตอนนี้ยังไงดี ฉันจะเลือกตอบสนองต่อเรื่องนี้แบบไหน นี่แหละครับคือการดึงพลังกลับมาที่เราจริง ๆ
ในหนังสือมีพูดถึงเรื่องเอ่อรากของความพยายามที่จะควบคุมด้วยใช่ไหมคะว่าจริง ๆ แล้วมันมาจากอะไร
ใช่ครับ อันนี้น่าสนใจมาก คือความพยายามที่เราจะไปควบคุมคนอื่นเนี่ย จริง ๆ ลึกๆแล้วมันมาจากความกลัวครับ กลัวไม่เป็นที่ยอมรับ กลัวถูกปฏิเสธ กลัวผิดหวัง กลัวว่าถ้าเราไม่คุมนะ ทุกอย่างมันจะพัง แต่ที่มันย้อนแย้งมากๆเลยก็คือ ยิ่งเราพยายามควบคุมเท่าไหร่ เรากลับยิ่งกลัวมากขึ้นเท่านั้น เพราะลึกๆในใจเราอะเรารู้อยู่แล้วว่าเราควบคุมทุกอย่างไม่ได้จริง ๆ มันเหมือนยิ่งบีบตัวเองยิ่งกดดันตัวเองเข้าไปอีก
เข้าใจเลยค่ะ เป็นวงจรที่น่ากลัวเหมือนกันนะคะ ยิ่งกลัวยิ่งอยากคุม ยิ่งคุมก็ยิ่งเครียด แล้วทีนี้เราจะเอาแนวคิด let them กับ let me ไปปรับใช้กับสถานการณ์จริง ๆ ในชีวิตยังไงได้บ้างคะอย่างเรื่องในครอบครัวที่มันมักจะซับซ้อนมาก
ครับ เรื่องครอบครัวนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเลย ในหนังสือเขาพูดถึงแนวคิดเรื่องกรอบประสบการณ์หรือ frame of experience ครับ คือประสบการณ์ในอดีตของแต่ละคนเนี่ยมันหล่อหลอมมุมมอง ความเชื่อ ความคาดหวังของเขาในปัจจุบัน อย่างตัวอย่างในหนังสือที่แม่ของผู้เขียนไม่ชอบสามีเธอในตอนแรก ซึ่งถ้ามองแค่ผิวเผิน เราอาจจะรู้สึกโกรธแม่นะ แต่พอผู้เขียนเขาเข้าใจกรอบประสบการณ์ของแม่ ที่เคยมีชีวิตคู่ที่ลำบาก ต้องห่างไกลครอบครัว มันก็ทำให้เห็นที่มาของความกลัว ความห่วงใยนั้นได้ครับ
อ๋อ พอเราเข้าใจกรอบประสบการณ์ของเขา มันก็ช่วยให้เราปล่อยเขาให้เขามีความรู้สึก หรือความเชื่อแบบนั้นได้ง่ายขึ้นสินะคะ ไม่ได้แปลว่าเราต้องยอมทำตามเขานะ แต่เราเข้าใจที่มาของความรู้สึกเขา ขณะเดียวกันเราก็ยืนหยัดในทางของเรา คือให้ฉันเลือกทางเดินชีวิตของฉันเอง แล้วก็พยายามสื่อสารกันด้วยความเข้าใจ หรือบางทีอาจจะต้องสร้างระยะห่างบ้าง เพื่อความสบายใจของทั้งสองฝ่าย
ถูกต้องเลยครับ แล้วการเข้าใจเรื่องกรอบประสบการณ์นี้มันก็เชื่อมโยงกับการรับมือพฤติกรรมที่เอ่ออาจจะรับมือยากของคนอื่นได้ด้วยนะครับ บางทีผู้ใหญ่บางคนแสดงพฤติกรรมเหมือนเด็กๆ เช่น หนีปัญหา โวยวาย หรือทำตัวเย็นชาใส่ พฤติกรรมพวกนี้บางทีมันอาจจะสะท้อนเด็กน้อยข้างในของเขาที่อาจจะไม่เคยได้รับการดูแลทางอารมณ์อย่างที่ควรจะเป็น การปล่อยเขาให้เขาได้แสดงอารมณ์ออกมาบ้าง ตราบใดที่มันไม่ได้ทำร้ายใครนะ มันไม่ใช่หน้าที่เราที่ต้องไปแก้ไขหรือไปจัดการอารมณ์ของเขา
จริงด้วยอ่ะ พอเข้าใจแบบนี้แล้วเวลามีคนทำพฤติกรรมไม่น่ารักใส่ อย่างตัวอย่างในหนังสือเรื่องเจ้าของหมาที่ไม่เก็บอึหมาตัวเอง แทนที่เราจะหัวเสียมากๆ เราก็จะมีทางเลือกมากขึ้นว่า ฉันจะตอบสนองยังไง จะเข้าไปบอกเขาดีๆไหม หรือจะเมินเฉยไป หรือจะหาวิธีจัดการปัญหานั้นด้วยวิธีอื่นที่เราโอเคกว่า มันคือการเลือกของเราจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ เป็นทางเลือกของเราเลย และอีกเรื่องที่เกี่ยวข้องกันคือเรื่องการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แล้วก็ความรู้สึกว่าชีวิตมันไม่ยุติธรรม ซึ่งในระดับหนึ่งมันก็จริงนะครับ คนเรามีจุดเริ่มต้น มีโอกาสไม่เท่ากัน การเอาแต่เปรียบเทียบเนี่ย มันมีแต่จะนำความทุกข์มาให้เรา
อันนี้ก็ใช้หลักการเดิมได้เลย ปล่อยเขาให้เขามีชีวิตในแบบของเขา มีข้อได้เปรียบในแบบของเขาไป ส่วนให้ฉันก็หันกลับมาโฟกัสที่เส้นทางของเรา ศักยภาพของเรา สิ่งที่เราสร้างขึ้นมาได้ด้วยตัวเอง เปลี่ยนความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ หรือความอิจฉา ให้มันกลายเป็นพลังในการพัฒนาตัวเอง แบบนี้น่าจะดีกว่าเยอะเลยนะคะ
ใช่เลยครับ สรุปหัวใจสำคัญของแนวคิดนี้เลยนะ คือการฝึกฝนตัวเองที่จะปล่อยเขา let them ในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้จริง ๆ แล้วกลับมาใส่ใจกับการกระทำการตอบสนองและทางเลือกของเราเอง let me ซึ่งเป็นพื้นที่เดียวที่เรามีอำนาจอย่างแท้จริง การทำแบบนี้ได้บ่อยๆนะครับ มันจะช่วยลดความเครียดที่ไม่จำเป็นในชีวิตเราไปได้เยอะมาก แล้วก็เพิ่มความสงบในใจได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ
เป็นแนวคิดที่เรียบง่ายแต่ก็ลึกซึ้งมากๆเลยค่ะ ก่อนที่เราจะจบการคุยกันวันนี้ อยากจะชวนลองคิดถึงเรื่องเล็กๆ สักเรื่องในชีวิตประจำวันดูนะคะ ที่เราอาจจะยังกังวล หรือยังหัวเสียกับการกระทำหรือความคิดของใครบางคนอยู่ ลองลองเอาคำว่าปล่อยเขา มาใช้กับเรื่องนั้นในใจดู แล้วถามตัวเองว่า แล้วฉันจะเลือกทำอะไรต่อจากนี้ บางทีคำตอบหรือการกระทำเล็กๆ ที่เราเลือกเปลี่ยนไป มันอาจจะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ให้กับใจเราได้นะคะ